ร้านนี้เป็นร้านขายเนื้อนะคะ butcher ที่ Kan มาซื้อเนื้อเป็นประจำนะคะ ไม่ไกลจากบ้านนะคะ
อืมเนื้อ ribeye
หลังจากที่เราไปซื้อเนื้อกันมานะคะ Kan ก็ได้เนื้อตัวนี้มาค่ะ Rib Eye Fillet ค่ะ สองชิ้นนี้นะคะ Kan ได้มาในราคา สิบสอง เหรียญนะคะ ก็ถ้าเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราหั่นเนื้อเสร็จแล้วนะคะ Kan ก็จะหมักด้วยน้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อเขานุ่มค่ะ Kan จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ราดลงไปบนเขียงแบบนี้เลยนะคะ คลุกเขานิดนึงค่ะ จากนั้นกันก็จะใส่นะคะ พริกไทยดำค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไปลงกระทะกันเลยค่ะ Kan ก็เติมน้ำมันมะกอกลงไปนะคะ ตอนนี้กันก็จะเริ่มใส่เนื้อลงไปนะคะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้เนื้อได้ที่แล้วนะคะ Kan ก็จะใส่ตัว butter ลงไปนิดนึงนะคะ ตัวเนยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ตอนนี้ Kan จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ และหลังจากนั้น Kan ก็จะมาลวกเส้นค่ะ เส้นนะคะที่ใช้กันก็ตามสูตรนะคะ คือสองตัวนี้นะคะ นะคะ ใส่ลงไป เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวผักนะคะ เรามาใส่เส้นกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ Kan ก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ หลังจากนั้นก็คลุกค่ะ สีเริ่มมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ แล้วก็เสิร์ฟค่ะ Jjapaguri ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยนะคะ จาปาเกตตี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เนื้อเขาเป็นชิ้นเป็นคำเลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ Kan ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ